ถ้าเกิดกูไม่ต้องมีหนี้อ่ะคงมีความสุขกว่านี้อะไรเงี้ยวิกฤตทำให้เรารู้ทุกอย่างว่ายังไงทุกคนก็ต้องตกอยู่ในรับสภาพที่จะเป็นหนี้สักครั้งหนึ่งแหละสักอย่างหนึ่งแหละในชีวิตเนี่ยนะอยากจะให้รู้ว่าเราเป็นเหมือนกันทุกๆคนในประเทศไทยที่เป็นหนี้หาวิธีช่องทางที่จะปลดหนี้อยู่ลองใช้3วิธีการนี้ดูรู้สึกว่าเรารับสภาพหนี้ได้เราไม่ยืมเงินใครเลยสบายใจวางใจว่าเราจะหาเงินมาใช้มันได้แน่นอน ล่าสุดเลยคือหมายศาลครับเพิ่งมาถึงบ้านนะครับหมายศาลมาถึงบ้านประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วผมหาวิธีอยู่ว่าจะบอกเล่าเรื่องนี้กับเพื่อนๆที่เป็นหนี้นะครับเรามาแลกเปลี่ยนเรามาแบ่งปันความรู้กันนะครับหรือว่าความรู้สึกตรงนั้นนะครับตัวผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้กังวลเรื่องหนี้มาเยอะแล้วเราเจอวิกฤตอะไรหลายๆอย่างด้วยงานของเราอะเราไม่ได้ทำงานประจำก็เลยไม่สามารถที่จะมีเงินแบบมาจุนเจือได้เรามีภาระหนี้บ้านหลังนี้นะก็หนี้ผ่อนรถก่อนหน้านี้ที่มันเป็นหนี้มาถึงหนี้บ้านไม่มีเงินจ่ายเนี่ยเพราะว่าผมเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์กันว่าตอนนี้ที่ทุกคนเป็นหนี้อ่ะทุกคนเครียดไหมมีความรู้สึกยังไงบ้างก่อนอื่นเลยตัวผมเองนะครับเดี๋ยวผมเอานี่ให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูนะถ่ายให้ดูอีกทีนึงเอกสารส่งมา10ธันวานะครับ63นัดนะครับ9โมง2กุมภา64เป็น ใบหมายเรียกจำเลยนะครับ ชื่อผมเองนะครับ ก็มีความตื่นเต้นนะครับเพราะว่าไม่เคยถูกหมายเรียกอะไรแบบนี้มาก่อนเลยก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงถามว่ามีคนให้ปรึกษาไหมมีครับแต่สิ่งหนึ่งเลยเราจะมีวิธีการที่จะระงับอารมณ์ตัวเองหรือว่าหาทางออกยังไงได้บ้างผมไม่ได้หาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตนะครับความที่ผมเป็นหนี้เยอะถูกทวงหนี้บ่อยๆตั้งแต่สมัยก่อน10ปีแล้วที่เราเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะๆนะครับวิธีการในการจัดการก็คือเมื่อก่อนทำงานประจำเนาะเพิ่งออกจากงานประจำมาก็ไม่มีเงินที่จะผ่อนแล้วอะไรเงี้ยบังเอิญว่าช่วงนั้นเครดิตดีนะครับกู้บ้านได้ดิ้นรนที่จะกู้บ้านแล้วก็เอาเงินกู้บ้านไปโปะบัตรเครดิตหมดหลังจากเป็นหนี้บ้านนี้แล้วนะครับผมก็ยังมีภาระที่จะต้องผ่อนรถด้วยอีกคันหนึ่งพอเริ่มมีเงินเข้าหน่อยก็เอาบัตรกดเงินสดมาใช้อีกใบหนึ่งหนี้บัตรกดเงินสดอีกประมาณ 40,000 ได้แล้วก็รถเนี่ยก็โดนทวงอยู่ทุกเดือนทุกวันนี้ก็โดนทวงอยู่ครับก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับแต่ว่าจะมาแชร์กันว่าเรามีวิธีการจัดการหนี้เหล่านี้ยังไงบ้างผมมี3วิธีนะครับ3ข้อเป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับ3ข้อนะครับมาบอกใครที่เป็นหนี้จะมีวิธีจัดการกับตัวเองยังไงบ้างนะครับข้อ1คือยอมรับสภาพหนี้ก่อนเราเป็นหนี้อะไรบ้างเรา list มาดูก่อนว่าหนี้อันไหนสำคัญอะผมเป็นหนี้กรอด้วยนะครับก็คือเงินไม่พอจ่ายล่าสุดพฤษภามียอดอีก 16,000 เขาก็ส่งเรื่องไปที่พ่อผมนะครับพ่อผมเป็นคนรับสภาพหนี้หนี้แม่งท่วมหัวเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไงเงินเดือนต่อเดือนก็คือไม่พอใช้ด้วยสิ่งที่มันเป็นค่าข้าวที่มาจุนเจือได้ทุกวันนี้ก็คือมีแฟนคอยช่วยอันนี้บอกได้เต็มปากเลยนะครับคือไม่ได้ภูมิใจกำลังหาทางออกเราจะมีวิธียังไงบ้างโดยที่อยู่กับมันแบบ ไม่เครียด และเราก็ต้องหาวิธีที่จะหาเงินนะคะ เพิ่มคือผมไม่ใช่ว่าเราเป็นหนี้แล้ว แล้วเราเคลียร์หนี้ได้หมดแล้วโอ้โหแบบสบายใจแล้วมาบอกเทคนิคไม่ครับ นี่เลยกูเพิ่งเป็นหนี้เนี่ยแหละเพิ่งมีหมายศาลมาหนี้อย่างอื่นก็ยังพอกพูนเต็มไปหมดเลยไม่ได้บอกว่าเราอ่ะเก่งที่จะหาวิธีมาบอกได้ว่าสมมตินะ มึงใช้หนี้ได้แล้วดิมึงก็มาพูดได้นี่ครับกูยังใช้หนี้ไม่ได้เลยครับกูก็มาพูดได้เหมือนกันนะครับตอนเนี้ยยังหาวิธีจัดการกับหนี้ยังไม่ได้แล้วช่วงโควิดปลายปีด้วยวันนี้วันที่19ธันวานะครับล่าสุดเพิ่งโดนโทรทวงค่ารถไปก็บอกเขาไปว่า27เดี๋ยวจะจ่ายพอดีว่ามีงานนี้นิดหน่อยเข้ามาหมดไปอีกหนึ่งเปลาะนะครับจะมาแนะนำวิธีครับอย่างที่บอกว่าต้องรับสภาพของการเป็นหนี้แล้วอะเราจะอยู่ยังไงให้เรามีความสุขอยู่ยังไงให้ไม่ทุกข์นะครับไม่ต้องไปทุกข์กับหนี้ที่มีอยู่หนี้ยังไงมันก็มีแน่นอนนะครับทุกคนยังไงก็ต้องมีหนี้อยู่แล้วพอเริ่มโตมาดูแลตัวเองทำมาหากินด้วยตัวเองแล้วยังไงก็เป็นหนี้นะครับการเป็นหนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางธนาคารแล้วอ่ะเขาบอกว่ามันดีนะอย่างตอนแรกเนี่ยผมแบบว่าปราศจากเลยนะแบบใสๆเลยคือเหมือนธนาคารหรือไปดูอะไรมาสักอย่างนึงเขาบอกว่าเราต้องมีหนี้บัตรเครดิตก่อนพอเราเริ่มแบบสมัครบัตรเครดิตแล้วเราแบบจ่ายตรงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเครดิตดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราจ่ายไม่ตรงก็คือจะเป็นเครดิตเสียซึ่งเขาก็จะเช็คจากเครดิตบูโรได้นั่นแหละเขาเรียกว่ามีเครดิตแล้วแต่อยู่ที่ว่าเราจะทำตัวให้เป็นเครดิตดีหรือเครดิตเสียเครดิตบูโรเนี่ยหรือธนาคารในการกู้ยืมทั้งหมดอ่ะเขาก็จะดูเราจากตรงนั้นกลายเป็นว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยตัวเราเองไม่มีความมั่นคงในการที่จะหาเงินมาใช้จ่ายได้ให้ตรงในแต่ละเดือนเทคนิค3ข้อก็คืออย่างข้อ1ก็คือให้เรายอมรับสภาพหนี้ก่อนสภาพหนี้เนี่ยเราไม่ต้องยอมรับกับใครนะครับยอมรับกับตัวเราเองก่อนว่ามีหนี้อะไรบ้าง1มีหนี้บ้านหนี้รถค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าผ่อนมือถือค่าน้ำค่าไฟให้ list มาว่ามีอะไรบ้างนอกจากที่จะทำให้ยอมรับสภาพหนี้ได้แล้วเนี่ยเราต้องทำใจว่าเมื่อเราเป็นหนี้แล้วอ่ะเราจะต้องลดละเลิกบางอย่างสิ่งที่มันสิ้นเปลืองกับเราการที่จะไปผ่อนอะไรต่อสมมติว่าเราสามารถใช้เงินโปะอะไรไปได้สักอย่างหนึ่งแล้วหรือว่าทยอยผ่อนอะไรได้บ้างแล้วอ่ะเราต้องระงับความอยากของตัวเองนะครับที่จะไม่ก่อหนี้ตัวอื่นขึ้นมาอีกเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นความลำบากที่เราจะต้องหาเงินในอนาคตมาใช้จ่ายกับเงินในอดีตไม่จบไม่สิ้นนะครับอันนี้ต้องลดละความอยากของตัวเองนะครับต้องจมให้ลงนะครับอย่าติดแบรนด์เนมอย่าติดหรูนะครับเราเข้าใจแหละทุกคนเมื่อมีชีวิตที่โตขึ้นทำงานเหนื่อยก็อยากตอบแทนตัวเองแต่ด้วยความที่ผมก็ตอบแทนตัวเองไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่รู้จักจบจากสิ้นตอนนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับหนี้ยอมรับสภาพหนี้ยังไงบ้างเราไม่มีความอยากแล้วแหละรถเรามีแล้วบ้านเรามีแล้วแต่จะทำยังไงให้เราหาเงินมาใช้กับตรงนั้นได้นะครับก็เลยจะเป็นที่ของข้อ2เคล็ดลับข้อที่2ก็คืออย่ายืมเงินคนอื่นมาใช้หนี้เพราะอะไรการยืมเงินคนอื่นเงินใครบ้างพ่อแม่พี่น้องเงินเพื่อนและหนักสุดคือการไปกู้เงินดอกเงินดอกเนี่ยมันจะเป็นแบบดอกเบี้ยโหดถ้าเราแบบ สุดจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเราไปยืมนะนอกจากจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่แล้วเรายืมเพื่อนมาได้แค่นิดๆหน่อยๆเรายืมเพื่อนมาไปโปะไปก่อนเท่ากับว่าตอนนี้เราเป็นหนี้จากทางเดียวเป็น2ทางแล้วนะ ทางใหญ่ด้วยทางเล็กด้วยแล้วคนที่เราไว้ใจอ่ะก็ยืมจนหมดแล้วอ่ะไม่รู้จะหาวิธียังไงแล้วอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยอยากจะบอกว่าอดทนนะครับอดทนหาวิธีที่จะไม่ต้องยืมนะครับไม่ต้องกู้เงินดอกเพราะว่าอะไรเงินดอกโดยปกติแล้วเราเป็นหนี้ถ้าเดือนนึงผ่อนขั้นต่ำอยู่ก็ประมาณเดือนละ 2,000 แต่ถ้าเราไปกู้เงินดอกมาโปะแล้วถ้าโปะไม่หมดโปะต้นไม่หมดนี่เรื่องใหญ่นะครับถ้าโปะต้นไม่หมดนี่เรื่องใหญ่แต่ถ้าโปะต้นหมดแล้วอ่ะ ถ้าเป็นในส่วนของเงินดอกอ่ะดอกเบี้ยมันจะพอกพูนเป็นรายวันให้เราต้องจ่ายอีกจากเดิมเนี่ยเราหาเงินวันหนึ่งอ่ะได้วันละ200ถึง500 บาทแต่เราต้องจ่ายหนี้ 1,000 บาททางนั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับรู้ตัวอยู่แล้วว่าเราไม่สามารถที่จะหาเงินตรงนั้นได้อย่าไปกู้นะครับให้ประเมินตัวเองก่อนนะครับเมื่อเราเป็นหนี้แล้วสิ่งที่เราต้องทำมากที่สุดคือทำใจนะครับอดทนยอมรับนะครับอย่าไปก่อหนี้เพิ่มต้องอดทนเราเกิดมาจนยังไงก็ต้องอดทนแต่มันจะทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคไปได้อดทนผมว่าอดทนประมาณ6เดือนถึง1ปีนะครับมันไม่มีอะไรแย่นะครับการอดทนขนาดนี้มันไม่มีอะไรแย่มันจะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายที่ผมกล้าพูดเพราะว่าผมเคยผ่านการอดทนแบบนั้นมาแล้วอดทน6เดือนนะครับก่อนหน้านั้น3เดือนนี่ดิ้นทุรนทุรายอยากจะได้มือถือใหม่อยากได้มากแต่เรารู้ว่าตอนนั้นเราไม่มีกำลังที่จะซื้อไม่มีกำลังที่จะผ่อนนะครับแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเมื่อเราผ่าน6เดือนนั้นมาได้เราไม่ได้ต้องการอะไรแล้วเราเริ่มเคลียร์หนี้ไปได้เยอะแล้วอ่ะมันจะทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นมาได้เยอะมากนะครับอันนี้เอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์มาแชร์ให้กันฟังเพียงแค่เราอดทนกับสิ่งที่หนักหนากับเราอยู่แล้วอ่ะเบาบางลงได้นะครับเคล็ดลับข้อที่3นะครับทุกสิ่งที่เกิดมาแล้วนะครับสิ่งนั้นดีเสมอ เมื่อเราเป็นหนี้แล้วเมื่อเรารับรู้แล้วว่าความลำบากความอดทนอะไรทุกอย่างเป็นยังไงนะครับทำใจให้เป็นสุขครับทำใจให้สบายนะครับทำให้รู้สึกว่าเราผ่านวิกฤตนี้มาได้มันไม่ใช่วิกฤตที่ยากทุกคนอะแม้กระทั่งคนที่เป็นเจ้าของห้างคนที่เป็นเจ้าของกิจการร้อยล้านพันล้านเขาก็ยังมีหนี้แต่หนี้ตัวนั้นอะเขาต่อยอดทำธุรกิจได้แต่ในส่วนของเราหนี้ของเราอะมันเป็นที่อยู่อาศัยมันเป็นรถที่จะวิ่งหางานทำมาหากินให้เราได้ตรงนั้นอะมันยังออกดอกออกผลหาเงินกินกับมันได้อยู่อะสิ่งที่ผ่านมามันสิ่งให้เรียนรู้เหมือนผมมาว่าที่จะบอกว่าไม่ตื่นเต้นเลยไม่ตื่นเต้นว่าโดนทวงนะครับหมายศาลเนี่ย เฟลนิดนึงนะตอนแรกที่รับหมายศาลเพราะว่าเราไม่สามารถโฮมันได้หรอไม่สามารถนำพาชีวิตตัวเองไปได้หรออะไรเงี้ยเคยแบบคิดสั้นด้วยแต่เราก็คิดว่าไอ้เหี้ยเงินแค่ล้านกว่าบาทเมื่อก่อนเป็นพนักงานประจำก็หาได้ตอนนี้ออกมาทำฟรีแลนซ์มีโอกาสหาเงินได้ตั้งเยอะตั้งแยะเรามีความสามารถตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเราจะทำไม่ได้วะเงินล้านกว่าบาทเองในเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแต่นี่ครับกำลังใจของเราสำคัญที่สุดเมื่อ เรามีเคล็ดลับ3ข้อนี้แล้วรับสภาพนี้แล้วอ่ะก็คือเหมือนเราก็อยู่กับตัวเองอยู่แล้วเนาะข้อ2ก็คืออย่าไปยืมเงินใครนะครับอยู่กับตัวเองคิดแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาให้ตัวเองแต่ไม่ใช่หาวิธีแก้ปัญหาโดยการฆ่าตัวตายไปเลยหนีหนี้ไปเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าเมื่อเราฆ่าตัวตายไปแล้วอ่ะหนี้บางอย่างบางตัวนะครับก็ยังตกไปถึงญาติพี่น้องเราจะต้องมานั่งตามใช้ด้วยนะครับ3ข้อเคล็ดลับเนี้ยก็คือเราอยากจะมาแชร์กันว่าให้มีความสุขครับกับการเป็นหนี้แล้วเราหาช่องทางทำอย่างอื่นไปหาช่องทางที่แบบหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมของเราไปนะสิ่งที่สำคัญเลยสมมติว่าเราหาอาชีพเสริมได้แล้วอ่ะย้อนกลับไปนะครับที่ข้อ1ข้อ2ก็คือว่าเราทำใจนะครับอดทนไว้เมื่อเราหาอาชีพเสริมได้หาเงินได้มากขึ้นได้เราใช้หนี้ได้แต่เราก็ต้องอดทนไว้ก่อนลองเป็นคนที่ปลอดหนี้ดูนะครับผมก็เคยอยู่ในช่วงที่ปลอดหนี้มาแล้วนะครับตอนนั้นเงินเดือนแค่ 15,000 เองแล้วไม่มีหนี้เลยมีเงินใช้เดือนละ 5,000 แต่มันมีความสุขแบบโอเวอร์เลยอะสมัยแบบประมาณแบบ8ปี9ปีที่แล้วอะเรารู้สึกว่าการมีเงินเดือน 5,000 อะมันมีความสุขที่ไม่ต้องมารับผิดชอบภาระหนี้อะไรเลยคืออันเนี้ยอยากจะมาแชร์ความรู้สึกมาแชร์แบ่งปันนะครับว่าเราจะอยู่ในสภาพของการมีหนี้ยังไงนะครับให้มีความสุขอยู่ในสภาวะหนี้ยังไงที่เราจะสามารถใช้หนี้ให้กับทุกคนได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องปิดชีวิตเรานะครับ <laughs> อันนี้น่าจะดีที่สุดเพราะว่าเราอาจจะยังสามารถแชร์ความรู้แชร์ความรู้สึกแบบนี้ให้กับคนที่กำลังมีความทุกข์อยู่ได้อย่างเพื่อนเราเป็นหนี้แบบรอบทิศทางเลยมีลูก2คนแต่ลูกอ้วนตับเลยไม่มีเงินเจียวไข่ให้ลูกกินมันหาทางรอดให้ลูกมันยังไงลูก2คนแต่ว่าเงินแบบจมแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกเพื่อนไปแบบนี้แหละว่าคนเราอะถ้าเกิดไปยืมเงินคนอื่นต่อยืมเพื่อนต่อหรืออะไรต่อเงี้ยมันก็ต้องเป็นหนี้2ทางอยู่ดียังไงก็ต้องอดทนไว้ก่อนเงินจะกินข้าวไม่มี ก็ขอข้าวเขามากินดิขอข้าวพี่น้องมากินอ่ะดีกว่าขอเงินเขามาใช่ป่ะขอเงินเขามาซื้ออะไรเงี้ยในเมื่อก่อนหน้านี้เราเลือกแล้วว่าเราอยากมีบ้านอยากมีรถใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับสภาพหนี้ว่าก่อนหน้านี้ที่เราอยากมีอ่ะเราก็ต้องเรียนรู้กับมันว่าเมื่อเรามีแล้วเราไม่สามารถนำพาเงินไปผ่อนไปใช้ชำระหนี้ได้ก็ต้องโดนทวงเป็นธรรมดาแต่การที่จะโดนทวงหนี้นะครับผมบอกเลยว่าอย่าหนีนะครับให้รับสายนะครับคุยกับเขาไปเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์หาเงินมาได้เมื่อไหร่อย่างของผมเงี้ยเป็นหนี้รถทวงทุกเดือนนะครับก็ต้องคือจ่ายไม่เกินวันที่5หลังวันที่5เนี่ยเขาจะโทรมาแล้วเราก็คิดแล้วว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีงานเมื่อไหร่บ้างเราก็จะบอกเขาไปว่าพี่ขอวันที่20ละกันอ่ะพอวันที่20อันเนี้ยมันก็จะโทรมาบอกแล้วค่าทวงถามเท่าไหร่ค่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ อะไรเงี้ยให้เรารับสายตลอดนะคะผมเคยเจอคนที่มาทวงรถผมถึงหน้าบ้านเลยมาตามหาผมเลยแล้วก็บ้านเพื่อนอยู่ปากซอยมันเดินตามหารถผมทั่วบ้านเลยคือมันจะมายึดรถผมก็เลยแบบเหมือนก่อนหน้านี้คือคิดวิธีการไว้แล้วว่าเราไม่ได้ผ่อนรถมา 3-4 เดือนแล้วช่วงก่อนโควิดอะแต่ทำยังไงดีก็เจรจาเสร็จปุ๊บว่าก็จะหาเงินไปคืนให้ได้พอจะหาเงินไปคืนให้ได้ปุ๊บติดโควิดก็เลยได้โอกาสในการปลอดหนี้มาอีกประมาณ5เดือนช่วยชีวิตมาได้ช่วงโควิดไม่ต้องมีใครโทรมาทวงเลยเพราะทุกคนเจอวิกฤตเหมือนกัน โคตรสบายใจเลยอะถ้าเกิดกูไม่ต้องมีหนี้อะคงมีความสุขกว่านี้อะไรเงี้ยด้วยความที่เราอะมีหนี้มาตลอดใช่ไหมคะเพราะเราไม่สามารถขอเงินพ่อขอเงินแม่ได้ เราโตแล้วเราหาเงินรับผิดชอบตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยในส่วนหนึ่งแล้วอะเราก็อยากดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดในการเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น แล้วก็ไม่เดือดร้อนร่างกายตัวเองเฉือนเนื้อเฉือนอะไรให้แบบมันตายห่าไปแบบเปล่าๆปี้ๆนะคะ มันมีวิธีการทำงานอีกตั้งหลายแบบ มีช่องทางการหาเงินอีกหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็คือไม่อยากให้ทุกคนคิดสั้น ไม่อยากให้ทุกคนคิดมากด้วยอะไรเงี้ย คือจะมาแชร์ว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นหนี้เหมือนกัน เรา มีความทุกข์เหมือนกัน แต่ว่าเอามันไว้ลึกๆเลยครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ยังไงทุกคนแม่งก็ต้องเป็นหนี้อยู่แล้วนะ วิกฤตทำให้เรารู้ทุกอย่างว่า ยังไงทุกคนก็ต้องตกอยู่ในรับสภาพที่จะเป็นหนี้สักครั้งหนึ่งแหละ สักอย่างหนึ่งแหละในชีวิตเนี่ยนะ อยากจะให้รู้ว่าเราเป็นเหมือนกัน ทุกๆคนในประเทศไทยที่เป็นหนี้หาวิธีช่องทางที่จะปลดหนี้อยู่ ลองใช้ 3 วิธีการนี้ดู ตอนนี้เราใช้ 3 วิธีการนี้อยู่ รู้สึกว่าเรารับสภาพหนี้ได้ เราไม่ยืมเงินใครเลย สบายใจ วางใจว่าเราจะหาเงินมาใช้มันได้แน่นอน อันนี้ก็อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้เอาไว้กับทุกคนด้วยนะครับ
Oh no!